Ngaq-euq nuima hawsher, nawq nae lavcawv taq.
ฮัลโหล สบายดี สบายดีหมดทุกคน ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AKHA ZAMI เนาะทุกคน มื้อนี้ก็คือเฮามาเปลี่ยนบรรยากาศอยู่ที่ มาเปิดคลิปอยู่ที่ฮ้านของทิพย์เนาะทุกคน ฮ้านขายเครื่อง แต่ว่าตอนนี้คือบ่ขายโดนแล้ว เป็น 2-3 เดือนแล้ว แล้วก็ <laughs> มื้อนี้คือทิพย์เพิ่นว่าสิฆ่าไก่ให้กินว่าซั่น ก็เลยว่าสิมาถ่ายคลิปให้ทุกคนมาเบิ่งกันเลยเนาะว่าเฮาสิเฮ็ดไก่แบบใดกินกันเนาะทุกคน มาเบิ่งกันเลย นี่ทุกคน ตอนนี้ก็คือมาถึงที่แล้ว สาวทิพย์กำลังคั่วไก่อยู่เนาะทุกคน อันนี้คือไก่หยัง ไก่พันธุ์หวา
บ่
ไก่ลาดเนาะ ไก่ลาดเขาเลี้ยงไว้ แล้วก็ทิพย์ไปซื้อ แล้วก็มาฆ่าให้สาวคู่กิน เนื่องในโอกาสที่เฮาบ่ได้เจอกัน <laughs> 4-5 เดือน
โอ้ย
<laughs> บ่แม่น
2 มื้อ 3 มื้อ
<laughs> บ่ได้เจอกัน 3 มื้อทุกคน <laughs> เพราะว่าอันช่วงนี้หั้นนะ โควิดระบาดแล้วก็เนาะ บ่ได้ออกไปไส ก็เลยว่ามาฆ่าไก่สู่กินตลอดอันนี้นะ
ปกติจะเป็นเป็ด แต่ว่ามื้อนี้ไก่
ปกติจะกินเป็ดตลอด แต่ว่ามื้อนี้ก็คือไก่ เพราะว่าอยากกินรสชาติไก่ <laughs> อยากกินซี้นไก่แล้ว
แม่น
กำลังคั่วอยู่เด้อทุกคน กำลังสิแล้วแล้ว หลังจากที่ลกขนออกไปหมดแล้ว เราก็มาเผาขนเนาะทุกคน
อะชิชิชิ
<laughs> อะไร ฮ้อน เขาเจ้าเปิดเพลงอยู่ บ่ฮู้ว่าสิติดลิขสิทธิ์บ่ ถ้าว่าติดนี่สิได้ตัดออกแล้วนี่ คือว่ามันแท้ว่าเขา กินเหล้าบ่น้อ โอ้ บรรยากาศอยู่นี่ดีดีทุกคน อันนี้คือหลังฮ้านขายเครื่องของทิพย์เด้อ อยู่เมืองทุกคน บรรยากาศดีดี หลังจากนั้นเราก็มาคั่วไก่กันเนาะทุกคน มื้อนี้ก็คือให้ทิพย์เพิ่นเฮ็ดหมดทุกอย่างเลย ข้อยเป็นผู้ชม เป็นผู้ชมที่ดี
เลือด
<laughs>
ข้าหิวเลือด
นี่คือวิธีปิ้งไก่ของเรานั่นเองเนาะทุกคน ใช้เจี่ยเหลื่อมแล้วก็พันๆๆเป็นตัวแล้วก็เรามาปิ้งแบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่าสิเป็นกินบ่หรือว่ากินได้บ่ประมาณนี้เนาะทุกคน กำลังปิ้ง หลังที่เรารอท่าไก่สุกอยู่เราก็จะมากินข้าวขนมเกลือกันเนาะทุกคน อันนี้คือแจ่วขนมเกลือเด้อ เป็นตาแซ่บได นี่คือขนมเกลือของเราเด้อ สิประมาณนี้ทุกคน ลองกินเบิ่ง ลองชิมเบิ่ง ลองชิมดูนะจ๊ะ ชิมแม่ทิพย์ นี่คำใหญ่ๆเลย ถ่ายตัวเอง อร่อย โอเค ทุกคนตอนนี้ก็คือน่าจะสุกแล้วเรามาแกะเบิ่งว่าสุกแล้วบ่ หอมเลย น่าจะสุก ว้าว ว้าย สุกแล้วนี่
แป้งจังเลยอ่ะ
ไหม้หมดแล้ว โหทุกคนเบิ่งแม่ โห สุกแล้ว เอามีดมาปาดเบิ่งดู ไก่ของเฮาสุกแล้วทุกคน ว้าวเป็นตาแซ่บ ว้าว ปิ้งง่ายๆก็คือเฮาเอาห่อเจียเหลื่อมเนาะ อันนั้นมา อันน่ะพันๆๆๆแล้วก็ปิ้งเนาะทุกคน มันก็สิบ่ไหม้หลาย
ใช่
นี่ ชิมดู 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 <laughs> ไป มา นี่ทุกคนเนื้อเต็มๆเลย <laughs> เดี๋ยวสิกินเบิ่ง
แล้วก็ไปได้ไหม
ชื่อ <laughs> อร่อย
ไป ตัวเลยอ่ะ
ตอนนี้ก็คือเราก็สิเกียมกินกันแล้วเนาะทุกคน มีมื้อนี้ก็คือมีน้ำกันมากินน้ำกัน3คน นี่คือสาวทิพย์เด้อ อันนี้ก็คือผู้บ่าว <laughs> กินคำใหญ่ๆไหม
สุดท้ายก็ได้กินเสย
มากินน้ำกันเด้อทุกคน ปลาไถ่เด้อดู
จ้า
<laughs> โอเคทุกคนตอนนี้ก็คือเรามากินน้ำกันเลยเนาะนี่มีดใหญ่ๆเป็นปาดน้ำกันเด้อทุกคนมา อู้ฮ้อน กินคำใหญ่ๆเลย บ่ได้แปลงเจียวแซ่บๆได้มื้อนี้นะแต่ว่าสิกินแบบนี้แหละ จำเจียวนี่กินซะบ่ แซ่บเนาะ สิลองเบิ่ง อันนี้คือฝีมือของสาวทิพย์เพิ่นเด้อ <laughs> สาวคูเป็นผู้เบิ่งเพิ่น อุ้ย เนื้อสดๆเลย <laughs> อร่อยทุกคน ชิ้นไก่เลย มากินน้ำกันเด้อทุกคนเด้อ เดี๋ยวให้ที่เพิ่นกินก่อนเดี๋ยวเพิ่นสิด่า
หันเนี่ย
ว้าว
เอ้า
มาที่บ่กินอ่ะ
บ่อร่อยอันนี้
<laughs> อร่อยเซ่ กินคำใหญ่ๆเลย อู้หอน
사유 장 이렇게
ข้างเฮือนนี่เขาเจ้าเปิดเพลงนะทุกคน เต้นระวงอยู่ <laughs>
คำหน่อยๆพอดีงาม
阿玛家讲还是
ฟิน
阿玛家讲是
ก็จะเปิดเพลงก็ถึกใจสาวทิพย์เอาแถวว่า
อืมอืม
อืม
อืมอ่ะอืมอืม
โอ้
อืม
บ่ถามเพิ่นเลยอันนี้นะ
อืม อืม
侬觉得觉得
หมดเกลี้ยงเลยทุกคน ให้มันหูไปเลยว่าแซ่บบ่แซ่บบ่เหลือหยังแล้วเดี๋ยวนี้ เหลือแต่เขียว <laughs> โอเค ตอนนี้ก็คือไก่สิมือแล้วสิคามแล้วทุกคนเราก็สิเกียมกลับบ้านแล้ว แล้วก็เมียนพักข้าวมีหยังต่างๆนานาแล้วก็กลับเฮือนแล้วเนาะทุกคน
กลับแล้วเด้อ
哦，干面，你会丢了门了，干面。
โอ้มืดแล้วทุกคนบ่เห็นหน้าแล้ว
哦，干面。
<laughs> โอเคทุกคน ถ้าใครมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ได้ด้วยทุกคน
แล้วเฮาสิเฮ็ดกินอีก
แล้วเฮาสิเฮ็ดคลิปใหม่ๆให้ทุกคนได้ชมกันตลอดเนาะทุกคน บ๊ายบาย